ออกสตาร์ทไปแค่ สี่ รอบอะ Franco Morbidelli ตกไปอยู่อันดับที่ ยี่สิบ นะครับ มอร์บิเดลลี่เนี่ยครับช่วงออกสตาร์ทไม่ดีเลยครับไม่ดีเลยตกลงไปเรื่อยๆครับ หล่นลงไปเรื่อยๆ จนท้ายที่สุด จนท้ายที่สุดเนี่ยผ่านไปสี่รอบ Franco Morbidelli ครับ ร่วงไปอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ซึ่งตอนนั้นตัวเขาบอกว่าโอ้เครียดมาก ปัญหาที่เจอเนี่ยมันคือหายนะที่แบบ ไม่อยากจะเชื่อว่า เฮ้ยมันเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขากันแน่นะครับเอ่อ Morbidelli ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันว่า สิ่งที่ Franco Morbidelli นั้นเจอเขาเจออะไรบ้าง ถ้าเราจะพูดถึงหายนะนะว่ารอสซี่เนี่ยเจอหายนะแล้วก็พังพินาศจริงๆในวันอาทิตย์เนี่ย คนที่พังแล้วก็แบบเละเทะมากกว่านี่ก็คือ Morbidelli ครับ Morbidelli ออกสตาร์ทจาก grid ที่เจ็ด แต่เขาร่วงลงไปถึงอันดับที่ ยี่สิบ ในเวลาที่ ผ่านไปแค่สี่รอบแรกของการแข่งขันเท่านั้นเอง จากนั้นเนี่ยเขาก็กัดฟันบิดบิดบิดจนขึ้นมาจบการแข่งขันในอันดับที่ สิบแปด ได้ Morbidelli นะครับ หลังจบ race ก็ให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขาเองไม่รู้เอ่อ ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับขณะที่รอสซี่รอสซี่ให้สัมภาษณ์หลังจบ race ถึงถึง Morbidelli นะครับว่า เขาไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นกับฟรานโกนะครับแต่ว่า เขาเชื่อว่าฟรานโกนั้นน่าจะเจอปัญหาบางอย่างกับรถแข่งนั่นแหละ และพอหลังจากที่จบ race ครับ Morbidelli เองก็ได้ออกมายืนยันนะครับว่ามันมีปัญหาด้านเทคนิคบางอย่างที่เกิดขึ้นกับรถแข่ง เอ็ม วัน สองพันสิบเก้า A-Spec ของตัวเขาเองนะครับ คือหลังจากออกสตาร์ทเนี่ย Morbidelli บอกว่าระบบช่วงล่างหลัง อยู่ๆมันก็ไม่ทำงาน มันขาดการ โยกยุบขาดการยึดหน่วงต่างๆไม่มีเลยนะครับพอผ่านการแข่งขัน ตั้งแต่ออกตัวเนี่ยเขาบอกว่าพอออกตัวออกตัวไปปุ๊บ ช่วงล่างหลังเนี่ยมันเหมือนว่างเปล่าเลย ไม่มี การโยกการยุบตัวของช่วงล่างใดๆทั้งสิ้น ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวเขาเองเนี่ย ช้าลงกว่าเดิมถึงรอบละหนึ่งวินาทีครับ Morbidelli บอกว่าเขามีปัญหานะแต่ตั้งแต่ตอนอยู่บน grid start เลยนะครับตั้งแต่บน grid start เนี่ยก็คุยกับ คุยกับทีมนะว่าเอ้ยจะเอายังไงดีแต่เขาก็ตัดสินใจที่จะลงแข่งขันนะครับ ก็เพื่อที่จะดูข้อมูลหลายๆอย่างแล้วก็เสี่ยงดูนะครับ Morbidelli บอกว่ามันเป็นปัญหาที่ พวกเขาเองก็จะต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะเขาคิดว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะครับคือปัญหานี้ Morbidelli เคยเจอมาแล้ว ระหว่างการซ้อมนะครับระหว่างการซ้อมในช่วงของ practice ที่ สอง และ practice ที่สี่ Morbidelli บอกว่า เขาเขาคิดนะว่าพอเข้าสู่การแข่งขันจริงเนี่ยปัญหาเนี้ยมันมันน่าจะแก้ไขได้อะแต่ว่าโชคไม่ดีเลยนะครับมันก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง มันส่งผลกระทบต่อตัวเขามากครับระหว่างการแข่งขันเขาเองเขาก็ยังไม่สามารถบอกได้นะว่า ปัญหาเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ มันยังไม่ชัวร์ครับเขาบอกว่าตอนนี้พยายามทำความเข้าใจกับมันอยู่ว่าปัญหาเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ โดยพื้นฐานแล้วนะครับ Morbidelli บอกว่าในการแข่งขันเขารู้สึกว่าส่วนท้ายของรถเนี่ยมันมันว่างเปล่าไปเลย คือมันเหมือนแบบรถแบบหนึ่งต่อหนึ่งที่ ไม่มีการโยกหรือว่าเอาง่ายๆคือช่วงล่างมันไม่ทำงานเลยครับไม่มีแรงยึดเกาะใดๆทั้งสิ้นและเมื่อเกิดปัญหานะครับเขาไม่สามารถเข้าโค้งได้เลย ทำให้เสียเวลาต่อรอบไปรอบละหนึ่งวินาทีนะครับแต่ Morbidelli เองก็บอกว่า แต่ก็ยังดีนะครับในระหว่างการแข่งขันเนี่ย ถึงแม้ในในโค้งเนี่ยเขาจะทำงานได้ไม่ดีแต่ว่าก็ยังได้คืนมาจากการที่ใช้อัตราเร่งออกจากโค้งเนี่ยยังทำได้ดีอยู่ เอ่อนั่นก็คือสิ่งที่ Franco Morbidelli นั้นเจอกับการแข่งขันนะครับเขาก็ยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดนะครับซึ่งแน่นอนว่าทางทีมเองก็พยายามอย่างหนักนะครับที่จะทำความเข้าใจกับข้อมูลในตรงนี้นะครับยังไงก็ดีนะครับ Morbidelli ถึงแม้ว่าจะจบการแข่งขันเป็นคนสุดท้ายใน race นี้ แต่เขาเองเขาบอกว่าเขาตัดสินใจนะครับ คือเอาง่ายๆถ้ามันถ้านักบิดคนอื่นๆเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยก็อาจจะตัดสินใจออกจาก race ใช่ไหมครับแต่สำหรับ Franco Morbidelli เขาบอกว่าเขาให้เกียรติทีมงานนะครับให้เกียรติทีมงานทุกคน ที่ทำงานหนัก กับเขานะครับเพื่อที่ให้เขาเนี่ยสามารถลงทำการแข่งขันได้ดังนั้น การ ที่พยายามแข่งให้จบการแข่งขันเนี่ยมันก็เป็นการให้เกียรติแล้วก็เคารพทีมงานด้วยนะครับ น่าชื่นชมนะและสิ่งหนึ่งเลย Morbidelli Morbidelli เองก็บอกว่านี่คือหนึ่งในขั้นตอนการทำงานก็ต้องลงไปขี่ให้จบนะครับแล้วก็ดูว่า ข้อมูลที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรทีมงานก็ได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็เก็บ Data ตรงนี้มาวิเคราะห์ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งใน คนที่ ผิดฟอร์มมากๆนะครับแต่ ปัจจัยที่เกิดกับ Franco Morbidelli เองเนี่ยมันก็ตัวเขาเองเขาก็ ค่อนข้างจะผิดหวังนะผิดหวังมากเลยนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น Morbidelli เองก็บอกว่าก็ต้องแข่งให้จบอะนะครับเพราะว่าทีมทำงานหนักแล้วนะครับก็ต้องลุยให้จบ เพื่อให้เกียรติทีมด้วยนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการคาดการณ์นะครับ Morbidelli เองก็บอกว่ามันน่าจะ มีปัญหาบางอย่าง นะครับเกี่ยวกับ การที่ ตอนนี้เนี่ยรถแข่งของ ยามาฮ่านะครับเขาได้ติดตั้งระบบที่ ปรับลด ความสูงต่ำนะครับความสูงต่ำของช่วงล่างด้านหลังเข้าไป Morbidelli บอกว่า เนี่ยแหละไอ ช่วงล่างหลังตรงเนี้ยพอมันปรับลดลงต่ำเนี่ยมันไม่สามารถที่จะคลายตัวแล้วก็กลับมาอยู่ในสภาพเดิมได้ดังนั้นเนี่ย ตัวเขาเองเขาก็บอกว่าตอนนี้มันมันระบุปัญหาไม่ได้แค่เพียงสงสัยนะครับว่าเบาะแสมันน่าจะมามาจากตรงนั้นแหละ แต่จุดหนึ่งนะครับที่ Franco Morbidelli พูดไว้เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับคือปัญหาที่เขาเจอนะครับ เขาจะเจอเฉพาะการแข่งขันในเวลากลางคืน แต่ช่วงเวลากลางวันนะครับช่วงเวลากลางวันกับการซ้อมในรอบ free practice ที่หนึ่งกับ free practice ที่สามปัญหานี้ มันไม่เกิดขึ้น นั่นก็คือสาเหตุว่าทำไม Franco Morbidelli ถึงทำเวลาต่อรอบได้เร็วกว่าคนอื่นๆกับการซ้อมนะครับในช่วง free practice ที่หนึ่งแล้วก็ free practice ที่สามนั่นเอง ถือว่าน่าสนใจนะตอนนี้เนี่ย Morbidelli บอกว่า เขาต้องฝากความหวังไว้ที่วิศวกรของ ยามาฮ่า นะครับว่าจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ไหมแต่ Morbidelli เองก็บอกว่าเขาก็เชื่อมั่นนะว่ายามาฮ่าน่าจะช่วยให้เขาแก้ปัญหานี้ได้นะครับแล้วก็กลับลงสู่การแข่งขันใน สนามที่สองนะครับในศึกโดฮากลางปีได้โดยไร้ปัญหาและก็กลับมาอยู่ในจุดที่มันควรจะเป็นได้นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่มัน ผิดคาดจริงๆนะสำหรับ Franco Morbidelli ครับเพราะว่า จุดสำคัญเลยที่เขาเจอนะมัน มันเป็นปัญหาด้านเทคนิคอะ อยู่ดีๆช่วงล่างหลังมันไม่ทำงาน พอช่วงล่างหลังมันไม่ทำงานครับ Morbidelli เองก็ไม่สามารถที่จะรีดผลงานของตัวเองได้ดีนะครับดังนั้นเนี่ยพอ ก้าวเข้าสู่การแข่งขันจริง ผ่านไปแค่ สี่รอบคนที่ได้สตาร์ทจาก grid ที่เจ็ดแล้วปีที่แล้วเนี่ย Morbidelli ทำผลงานกับ เอ็ม วัน A-Spec ได้ดีมากนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยเจอปัญหาตั้งแต่สนามแรกออกตัว grid ที่เจ็ดหล่นไปอยู่อันดับยี่สิบ ตั้งแต่สี่รอบแรกอ่ะคือ ถ้าเกิดแบบ เขาทำเขาไม่มีปัญหาเขาก็น่าจะสามารถที่จะค่อยๆไต่ขึ้นไป ผลงานระดับ Morbidelli เนี่ย การติด top สิบเนี่ยถือว่าธรรมดานะ ก็ต้องมาดูนะครับให้กำลังใจทีมงานของ ยามาฮ่า ว่าจะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวขอมาพูดคุยกับ เพื่อนๆกันหน่อยนึงนะครับ ประเด็นที่เราวิเคราะห์กันมาก็มาถึงช่วงท้ายแล้วกับ